ทา cushion ที่มือ
ไม่สนุกเลย
ชาเนี่ยต้องเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ number
เอาไม่ใช่มือตัวเองเหรอ
เขาให้ทำฝั่งตรงข้ามไงจ๊ะ
อ๋ออ่ะอย่างอย่างชาลอตเป็นคนผิวสีอะไรคะ
ศูนย์หนึ่งขาวชมพู
อ่าเป็นคนขาวชมพูหน้าจุ๊บนะคะอันนี้เติมเอง
ใช่แล้ว ถ้าเป็นแบบสีผิวแบบพี่ก็จะต้องเป็นศูนย์สอง
เบอร์ศูนย์อ่า เอา cushion เขาไว้ปาดก่อน
ปาดเสร็จปั๊บนะ อันนี้คือ trick นะ แล้วก็ tap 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 เห็นปะคือเนี่ยแล้วกลืนไปเลย
ทำดีๆดีๆเลย
นี่ไงเนียนแล้ว นี่ไง
อ่าเนียนมากนะคะนี่
มองไม่ออกกันเลยทีเดียวขำคอมเมนต์บอกเขินโว้ย
เขินอะไรแค่ทา cushion
ที่ทา cushion
อุ้ยอุ้ยเนี่ย เอาไงก่อน เหมือนนัดกันเวอร์
เขินอะไรแค่ทา cushion อ๋อสองหมื่นสองพันกว่าคนดูนี้ก็คือออกไปสักสองพันก็ยังอยู่ได้นะคะ ไปชำระเงิน ออกไปชำระเงินไง
โอเค
ได้ไปอ่ะทุกคนก็คงไม่ได้เอาไปเช็ดกันจริงๆหรอก เอาเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ไม่เมื่อกี้เราบอกว่าเขาเอาไปเขาก็ไม่เช็ดกันเราก็บอกเช็ดจ้า เขาขี้เหนียวอ่ะ
ใช้หน่อยใช้หน่อย
เขาขี้เหนียวเลย
ทามันดี
ตาเรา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 สลับกัน
สบายสบายชิว
ให้เขาดู ให้เขาดูด้วย
ๆอ๋อ
อยู่สองคนมั้ง
ก็จะดูกันเองอยู่อย่างนั้น
เขาดูด้วย
มันชินไงมันชินไงมันชินจับมือจับมือจับมือ ให้เลือกอยู่บนหรืออยู่ล่าง
มันต่างกันยังไง นี่ไง
เพราะว่าถ้าอยู่บนฉันจะมีอำนาจมากกว่า
เหรอ
เอ้าไม่เคยดูตอนเขาจับไอ้นี่แต่งเค้กแต่งงานเหรอ
ดูหนังเยอะปะ
ดูหนังเยอะไปปะ
นิดหน่อยดู love หนัง love โรแมนติกเยอะไปหน่อยอย่างงี้จับมือต้องจับหมดทั้งไลฟ์เลยใช่ไหมคะอ๋อเขาบอกว่าใช่ค่ะต้องจับทั้งไลฟ์เลย
ไหนวะ
เรียนเหมือนเทศบาลรับที่งาน
เหนื่อยแล้วอ่ะ พอจะทำอะไรก็ทำเถอะ
เออเสร็จแล้วไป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 พอละ
เหนื่อยแล้ว อืม
แต่งหน้าสวยๆอยู่บ้านเพิ่มความมั่นใจด้วย cushion ออร่าริชนะคะท้าอะไร
ไม่ต้องอยู่บ้านท้าเลยทา cushion แล้วเดินออกไปหน้าบ้านได้เลย
ท้าลมท้าฝนเลย
ใช่เดิน
ทำไมตอนอยู่สเปนวิ่งหนีฝนล่ะ
โอ้ก็เป็นไข้อะเต้
กะว่าจะแบบเอ้ยในฉากอะเคยดูไหมในที่แบบว่าในหนังอาจจะดูหนังมากเกินไปอะนะคะทุกคนแบบว่า
สภาพมันหมาเหมือนหมาเปียกน้ำอะตกน้ำอะ
มาตกน้ำ อยากแบบวิ่งเล่นในฝนด้วยกันอะไรอย่างนี้แต่วันนั้นไม่ได้ใช้ตัว cushion ออร่าริชไงเราก็เลยไม่กล้าอ่า
ไข้ขึ้นเลยไง cushion ก็เอาไม่อยู่ <laughs> พุ่งตรง พี่ฟ้า
หนูไม่ใช่หนูไม่ได้เป็นหลอดไฟหนูหนูทานคอลลาเจนค่ะจะเชื่อไหมเนี่ย
ว่าจะได้ สามแสนเป็นกลาง
เราจะเบาเลยค่ะ
สักแบบแสนหนึ่ง
สามแสนเป็นกลาง
สามสามแสนเป็นกลาง สามแสนเป็นกลาง
โอเค
สามแสนเป็นกลาง
เป็นกลาง
แพ้อากาศไงเป็นไหมแพ้เนี่ยแพ้อากาศ
อุ้ยป่วยต้องกินคอลลาเจนเยอะๆนะอย่างเงี้ย
ไม่พี่มี astaxanthin แล้ว
เน่ เฮ้ยคุณจะผัด อย่างนี้ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ไม่ได้นี่เจ้าของก็ยืนอยู่
ถามแบบอะไรเยอะแยะมากรีบเลยอ่ะ เอาละค่ะ ยิ้มอยู่จ้าทุกคนแค่นี้ก็จะปากถึงหูแล้วจะให้ยิ้มอะไรล่ะ
เออ จะให้ยิ้มอะไร
เออเขาอยากให้หนูยิ้มอ่ะหนูก็ยิ้มนะ
ก็ยิ้มกันอยู่นะ
อืม
มันกระตุกเปล่าจังหวะเรายิ้มแล้วเขากระตุกพอดีอะไรเงี้ย อ่ะมาอะไรกันเอ่ย
จินตนา
อ่า
วันนี้ทุกคน
จิว่าอะไรอ่ะ
ได้แต่ว่าวันนี้ราคา
รอรายการ ไม่เหมือนรายการอ่ะ
อยากสวยอยากเด่นอยากดังอยากปังเนี่ยก็ต้องตัวนี้เลย
ยังไงอยากสวยอยากเด่น
เด่นอยากเงินเงินขอไม่เก่งขอให้ยกมือขึ้นเอ้า
แต่ถ้าเรียนไม่เก่งขอให้มือ อายุสิบห้า
ชอบเลยเหรอ
ทานได้ไหมสิบห้าจริงๆก็
ทานได
ทานได้นะคะเพราะมันก็เริ่มเป็นสาวลำวงมันก็ทานได้แล้วอะ
้ แล้วถ้าสิบสี่ล่ะ
พี่ฟ้ายิ้มเขาบอกว่า
เธอทำให้ฉันรู้สึกเมื่อตอนสิบสี่อะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกพี่ฟ้ายิ้มธุรกิจ เอาไว้ยิ้มคือยิ้มแล้วอ่ะแล้วเขาไม่ชัดเห็นไม่ชัดก็เลย ยิ้มธุรกิจ
เขาเขาแอคเป็นเออเออคุณนโปอยู่ไงคะ
มากันได้เลยมากันได้เลยนะใครอยากเห็น
รอเปล่า คอยเหนื่อย
พอเหนื่อยแล้ว
คอยเหนื่อย
เตอร์คู่
วันนี้พวกเราก็เช้ากันมาก
ฟ้าเหนื่อยแล้วเช้าทุกคนคนอื่นเถอะ
เช้ากันมากเลย โอ้ยวันที่สี่มาเจอเจอกันได้นะสำหรับบวงสรวงที่ออฟฟิศ เอ็ม จี ไอ นะคะสำหรับซีรีส์ Unlimited Love
อยากกินตั้งแต่สิบสองเลยก็แล้วแต่เลยค่ะคุณเบียร์
เล่าวันนี้หน่อยวันนี้ก็มีถ่ายรายการนะคะคำต้องห้ามเป็นโปรโมทของ Unlimited Love แล้วก็มีถ่าย Vogue แล้วก็มีถ่ายแพรวซึ่งเป็นวิดีโอทั้งสองฝั่งเป็นบทเป็นวิดีโอหมดเลยก็ทุกคนน่าจะได้ดูช่วงประมาณเดือนนี้แหละนะคะ
ไม่เสียน้ำตาแล้วทุกคนชอบแน่นอนเพราะว่าเราเรามันเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์ในรายการของกันทั้งคู่เหมือนกันนะคะแล้วก็
เจอพี่แหว่งไหมเจอพี่แหว่ง
พี่เว ง พี่เรียกเขาพี่แหวงอีกแล้ว
ไม่กินก่อนเลยพี่มิ้นแข็ง
กินแล้ว ทำไมอ่ะ
มันหวาน
ไม่หวานเพราะว่าเขาไม่มีน้ำตาลใส่น้ำเพิ่มให้แล้ว
ย่าหวานไง
เห็นไหมรสชาติอร่อยกว่าอันนู้นเนาะรสชาติอร่อยกว่า
อร่อยอร่อยแต่ว่าเป็นคนที่ชอบกินกับเย็นๆอ่ะกินน้ำเย็นๆก็ใส่กับน้ำแข็งได้บางทีติดน้ำหวานไม่รู้จะกินอะไรเงี้ยก็กินคอลลาเจนแถมบำรุงผิวด้วยแล้วก็
อยากชื่อน้ำหวานว่ะ
ลดการอยากหวาน
จะได้ติดหวาน
สามแสนแล้วทุกคนอีกนิดนึงอีกนิดนึง
หลอดไฟ
อ่ะเมื่อกี้ที่ฉีดไปเมื่อกี้ที่แท็กไปขอเอาน้ำมาฉีดๆหน่อยจ้ะทดลองเลยว่าคุณม้ามคุณคุณม้าม
อินออร่า อะไร อ่ะอ่ะ
คุณกันน้ำกันเหงื่อนะคะอะดูเลยนี่ ว่าเขาไม่กินเลยเขาเด้งไป เด้งแบบไม่กินน้ำเลย
หยิบเองนะ
ไม่ใช่ ใบที่ได้เป็นคล้องมือดื่มคอลลาเจ
โอ้
น
เสร็จพอดีเสร็จพอดี
เอามาคล้องมือดื่มคอลลาเจน เอาเอามันต้องเป็นแก้วเดียวนะเป็นแก้วเดียว อืม
อ๋อแก้วเดียวกันเหรอ
ใช่ซึ่งซึ่งเราถือเราเป็นคนถือ
ใช่เหรอ
ใช่ปะวะ
ไม่ใช่ อยากจะมาดื่มด้วย
ก็ตอนบีบอะ ก็ตอนบีบบอกว่าให้กินแก้วเดียวกัน
มันทำเป็นไม่ได้ไม่งั้นมันก็จะอยู่อย่างนี้ดิ กินตัวเองเหรอ
พลอยเหนื่อยแล้ว
หรือว่าอยากอยากลองคล้องดู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนละคนละเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
อ่ะ
พลอยเหนื่อย
ขอ ขอพูดนะรสชาตินี้อร่อยกว่ามากๆเลยอ่ะชอบมากๆเลยอ่ะ รู้สึกตื่นเฟรชขึ้นด้วยจริงๆยังไม่หมดอีกเหรอต้องเอาให้หมดเลยใช่ไหมคะตายแน่พี่ฟ้าฉี่แตกแน่อุ้ยไลฟ์
คือคอลลาเจนนี้หวานมาก
ใช่มากันต่อได้เลยนะ ไม่หวานค่ะเพราะเขาไม่มีน้ำตาลนะคะเขาใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลนั่นเองนะคะ
คือหวานหวานสดชื่นแต่ว่าหวานแบบไม่มีน้ำตาล
ไม่อยากให้หวานไง
หวานหน่อยมันต้องหวานหน่อย
หวานหวานนิดนึงเพิ่มความ fresh ให้กับทุกคนนะคะหมดแล้วเย้
น่ากินเปล่า
ซื้อจ้า อ่ากินได้หมดเร็ว
จะแตกละ
เบรกไปก่อน
ทำเป็นอ้าด้วยอร่อย
ตื่นตื่นมาตื่นเลย
อ่า
ไง
fresh เลย
แพ้หมดเลยฝุ่นฝนอะไรเงี้ย
อ่ะได้เลย
จะแพ้หนูปะ
ไม่เคยแพ้
ฉันเขินเลยเขินเลย
อะไรเนี่ย ไม่น่าเล่นเลย
เอางี้ดีกว่า
ที่เผลอว่ะ
หนึ่ง สอง
อ้าวหนูหลับเพราะพี่หนูรู้ว่าพี่นับหนึ่งสองสามก่อน
เริ่มใหม่เอาสิบ
อ่ะ
สิบอ่ะสิบขอโทษอย่างสิบ
นี่นับยัง เอามาหนึ่งหนึ่งสองสามแล้วก็นับ
สิบ
อ่ะ
หนึ่งสองสามสิบ เก้าแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง
มันต้องมีสองครึ่ง
สองครึ่ง
อีกนิดนึง
สองหน่อย
เดี๋ยวปาต้าจะเป็นจะเป็นต้อลมละ
หนึ่งค่ะ
มันเป็นต้อลมแล้วเมื่อกี้ลม <laughs> สู้สู้สู้ ชั่นเนี่ยน้องๆเดี๋ยวนี้ก็คือเขาเขาเริ่มแต่งหน้ากันแล้วอะตั้งแต่เห็นแบบน้องมหาลัยเออน้องมัธยมก็แต่งหน้า
อืม มหาลัยอีกแล้วอีกแล้วเห็นไหม
น้องมัธยม ไม่ใช่ว่าน้องมัธยมเขาก็เริ่มแต่งหน้ากันแล้วเพราะว่ามันมีกันแดด
มหาลัย
เพราะว่ามันมีกันแดดไง
น้องนักเรียนน้องอะไรอย่างนี้ไม่มหาลัยเท่านั้นส่งเอได้ไหมล่ะเออ
ทรงเอหมายถึงกระโปรงหรืออะไร
หรือยังไง
ฮะ
กระโปรงทรงเอขาขาอะไรอย่างงี้ได้ไหม
หรือว่าแบบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สแกนได้ไหมคะ
ได้ค่ะพี่
ใช่เลย
ทำมาเปลี่ยนเรื่อง
เออ
อ่าแบ่งด้วยนะน่ะแบ่งด้วยนะของขวัญนะ แบ่งด้วยนะพี่คนบอกว่าชอบสาวมหาลัยเหรอคะรอหนูโตก่อน
นิดหนึ่ง
ไม่ อ่ะ